สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ยังอยู่กับแพะเหมือนเดิมค่ะ เลี้ยงแพะก็เอาน้ำมาให้เขากินด้วยนะคะ เพราะว่าแพะเขาหิวน้ำบ่อย หิวน้ำง่าย เอาน้ำมาให้เขากินนี่ก็จะช่วยให้เขากินหญ้าได้นานขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง เพราะว่าแพะเวลาเลี้ยงๆไปสักพักเขาก็จะหิวน้ำกินไม่ค่อยทน เอาน้ำติดมาด้วย ก็จะใส่ซาเล้งมา เอามาให้เขากิน <laughs> สบายปะ
สบาย
สบาย
เออเอาเสื้อเอาหมอนมาด้วยพอดีเลย
<laughs>
นอน
สบายเลี้ยงแพะ
นอนเลี้ยงแพะ
สบายเลี้ยงแพะนี่ ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องวุ่นวายกับใคร สบายดี อยู่กับมันไปวันๆมีความสุขจะตาย
การ
เมื่อวันก่อนมีพ่อค้ามาถามหาซื้อแพะตัวผู้ ก็ไม่ ก็ยังไม่มีขายหรอก ก็ถาม เขาก็ถามนะว่าแถวนี้โลเท่าไหร่ เราก็บอกเขาว่าแถวนี้โลร้อยยี่สิบห้ากับสามสิบ มีให้ขายบ้างเปล่า เขาบอกไม่มีหรอก ถ้ามีจะให้มากกว่านั้น ไอเราก็ไม่ได้ถามหรอกมากกว่านั้นเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ได้มีตัวขายก็เลยไม่ได้ถาม เพราะว่าแถวบ้านนี่ก็มีพ่อค้าอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละรับซื้อแพะตลอด เขาก็เลยบอกว่าเออข้างในมีฝูงแพะไล่ฝูงป่ะ ก็มีไล่ฝูง ก็บอกว่าไม่เข้าไปดีกว่า มีพ่อมีพ่อค้าอยู่แถวนี้ด้วย ก็มี
ไม่รู้ว่าใคร
อืม อืม คนซื้อแพะเยอะแยะ แต่แพะมันยังไม่มีตัวจะขาย ออกมารุ่นนี้ก็ที่รุ่นที่แล้วที่ออกมาตัวเล็กๆเนี่ยมีแต่ตัวผู้ แค่สองตัวเอง นอกนั้นตัวเมียมาเลย จะจะรออีกไล่แม่เนี่ยไม่รู้จะออกมาเป็นตัวผู้ตัวเมีย แต่ปีหน้าคงไล่ตัวแน่นอน ออกพร้อมกันไล่ตัวแน่นอน เพราะว่ามันมีตัวตัวเมียเยอะ ปีหน้าท้องพร้อมกันออกไล่ๆกันนะคงไล่ตัวแหละ ปีนี้ก็เลี้ยงแบบอะไรขยายคอกไปก่อน ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะขายไม่ได้ โอ้โห แพะนี่มีแบบขายไม่ทัน ช่วงนี้คนเลี้ยงแพะก็เยอะด้วย ช่วงโควิดเนี่ยเนาะ คนกลับมาอยู่บ้าน ก็หาแพะเลี้ยงกันเยอะ เพราะว่าเห็นเขาว่าตกงานกันเยอะ กลับมาอยู่บ้าน เลี้ยงแพะกัน หาซื้อแพะกันมาเลี้ยง ก็ดีนะ เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่า ที่น่าแบบ น่าเข้ามาเลี้ยงอะ เข้ามาสัมผัสอะ เลี้ยงง่ายแพะเลี้ยงไม่ยากหรอก แต่เราต้องใช้ความอดทนนิดนึง เลี้ยงสองคนนี้ก็สบายนะ กักถนนคนทางนี้คน บางเวลาแพะมันเดินอะ เดิน โอบถนนโอบถนนี้ก็ไม่ไหวคนเดียว ถ้าสองคนน่ะ อยู่ถนนคนหนึ่งทางนี้คนหนึ่ง ก็ยังหาไว้ทัน มันก็จะไม่เดิน ก็จะทำให้เลี้ยงสบาย ขึ้นมานิดนึง ถ้าเลี้ยงคนเดียวโหเดินทางนู้น เดี๋ยวเดินมาทางนี้ แพะมันเดินเก่งนะบางทีอะ เลี้ยงสองคนก็ยังสบายหน่อย นั่งหลับเลยอะ บ้านก็จะทำนา พอพักจะทำนาก็เลี้ยงแพะก็ไม่ได้ทำอะไร ทำอ้อยด้วย อาชีพหลัก ทำนาทำอ้อย อาชีพเสริมอีกอย่างตอนกลางคืนจะทำห้อม พอทำห้อมเสร็จ ก็ตอนเช้าก็เลี้ยงแพะ แค่นี้ก็พอใจแล้วค่ะชีพปัจจุบันนี้ ไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างใคร แพะแต่ละวันที่ผ่านไป ก็ลุ้นเวลาตอนเขาออกลูก ว่าจะให้ลูกกี่ตัวตัวผู้ตัวเมีย ก็มีความสุขไปกับ พวกเขานี้แหละ ตัวนู้นที่ป่วย นอนตัวแข็งทื่อรักษามานานเป็นเดือน เดินโซซัดโซเซ เดินไม่ค่อยแข็ง ตอนนี้ออกมา กินกับฝูงได้ทุกวันแล้ว หมดห่วงสักที ตัวที่นอนเสียเส้นนี้ รักษานานไล่วันฟ้าจะหายฟ้าจะมากินกับฝูงเขาได้นี่ ก็ ก็ใช้ยาคลายเส้นเป็นไล่ชุดเลย ยาคลายเส้นของคนที่กินนี่แหละ ผสมบดกับน้ำ แล้วก็ใช้สลิงดูดกรอกเข้าไป ไล่ชุดเลย เป็นไงล่ะ หายสิ <laughs> ตัวนี้ก็ตัวผู้อายุยังไม่ได้ปีเลย อันนู้น ตัวนู้น ตัวผู้พ่อพันธุ์หลัก ก็มีต้องมีสำรองไว้ตัวหนึ่ง เพื่ออีกตัวหนึ่งเป็นอะไรขึ้นมาก็ยังมีสำรองไว้ สองสักสองตัวก็ยังดี ก็ยังไม่ขายหรอกตัวนี้ ก็น่าจะอายุ นักยี่สิบโลแล้วแหละ ขายไปก็คงได้ไม่กี่บาทหรอก เก็บไปทำพ่อดีกว่า ก็หุ่นเขาก็พอใช้ได้อยู่ หน้าอยู่ เคยแกล้งหลอกว่าจะขายนะลูกชาย บอกห้ามขายเลย ถ้าขายมีเรื่องแน่ เขาเลี้ยงของเขาเขาก็รัก นี่แหละเวลาตอนขายไม่ทำให้ขายยากก็ตรงนี้นะเลี้ยงแล้วรักนะ เก็บไปทำพ่อก็ดีนะ เขาไม่ได้ขี้เล่อะไรหรอก ก็รอดู รออยู่นะ ตอนนี้พ่อพันลัก วันข้างหน้าเผื่อมีตัวเมียเยอะ ตัวผู้ตัวเดียวอาจจะเอาไม่ทัน ช่วยๆกัน <laughs> ช่วยๆกันทำงาน ปล่อยมาตั้งแต่สามโมง ตอนนี้ก็จะได้ห้าโมงแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักก็จะต้องไล่กลับบ้านแล้ว คลิปนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปนะคะ โอกาสหน้า จะนำคลิปใหม่ๆมานำเสนอใหม่นะคะ อาจมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องไปก็กรุณาช่วยชี้แนะ กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ